สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาพบกับวิถีช่างด้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้ช่างด้น จะพามาดักนี่ครับ ดักปลาไหลนะครับผม ที่แรกว่าจะมาดัก ในคลองนู่นนะครับ ฝั่งคลองนี่ครับ แต่พอมาถึงโอ้โหไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนนะครับ เพราะว่าน่าเขาน่าจะปล่อยน้ำมาเพราะว่ามีชาวบ้านเขา ทำนาปรังเยอะนะครับ ฝั่งนี้ ผมก็เลยเลยมา ดัก ขับรถมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นตรงนี้ครับมีน้ำ มีน้ำอยู่นะครับ เป็นป่า นาล้างนะครับเป็น หญ้าทั้งหมดเลยนะครับ ผมมามาสิบหลังนะครับ แล้วก็มีเหยื่อที่ผมใช้นะครับ เหยื่อมาสดๆร้อนๆเลยครับ ผมแบ่งมา สิบก้อนนะครับเพื่อมาใส่ ตุ่มหลังละก้อนนะครับ นี่ครับเหยื่อ ซื้อมานะครับไม่ได้ ทำเองนะครับอันนี้ มาทดลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอ เวลาดักสักครู่นะครับผม นี่นะครับผม ก่อนผมแหวกหญ้าแล้วนะครับผม เอา ตุ่มดักปลาไหลวางลงไปแล้วนะครับ นี่ครับหย่อนลงไป ครับทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันละลายแล้วคอยดู ผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้จะมีปลาไหลหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมดักต่อไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ ทำเลที่หมาย สิบหลังนะครับผมก็ดักไว้ ตอนนี้เหยื่อมันยังลอยอยู่ครับไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่า ปลาไหลมีแน่ๆครับดูทรงแล้ว ตอนนี้ก็ ดักเสร็จแล้วผมก็หาหนูต่อเลยนะครับกะว่ามารวดเดียวเอาทุกอย่างครับผม ไม่รู้จะมีหรือเปล่า รอชมครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมกลับไปรถก่อนครับ ไปเอากลับมา เอากลับดักมานะครับผม โอเคครับ รอติดตามครับผม นี่ครับ ท่านผู้ชม มาเจอขุยมาแล้วนะครับผม เป็นสัญญาณที่ดีครับแต่น่าจะ อันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นขุยเก่ามันครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นี่ครับรอยมัน คุยกินฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆครับผม นี่ครับฝั่งนี้เป็น นาครับเป็นข้าวครับผม เดี๋ยวผมลองเดินดูเรื่อยๆก่อนครับ ครับ รอยมี ตีนหนูนะครับเดิน ในนานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดักไว้ สักหลังสองหลังนะครับในนา ไม่รู้ว่าเจ้าของนาเขา จะมาเอาน้ำเข้ามาอะไรนะครับตอนนี้ข้าวกำลังแตกกอนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมเดินดูต่อเรื่อยๆครับผม ครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ได้ใส่ กับดัก ดักหนูนะครับ เกือบหมดแล้วนะครับผม เย็นแล้วครับ ต้องกลับบ้านนะครับ ว่ามาไกลนะครับ ครับ มันก็ไม่เย็นมากนะครับแต่ว่าผม ต้องรีบไปทำโต๊ะส่งเขานะครับ มีภารกิจ โอเคครับเหลืออีกสองสามหลังแล้วผมดักไปอีก สักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับเดินไปหารถด้วย โอเคครับผม ไว้เจอกันตอนเช้าเลยครับผม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าแต่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่า คอยดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง สวัสดีตอนเช้าครับผม ในบรรยากาศที่ หนาวนะครับตอนเช้า วันที่ ยี่สิบหกกุมภาก็ยังหนาวอยู่นะครับผม บ้านผม ด่านเกวียนโคราชนะครับผม มาดูกับดักกันครับตอนเช้าว่าจะเป็นยังไง ทั้งหนูทั้งปลาไหลครับ ดูกับดักหนูก่อนครับผม จะมีตัวให้ได้ถือบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะลงนะครับ ตามดูกันต่อครับเป็นไงผมดักไว้ในนาข้าว สองสามหลังนะครับ เห็นมันมีรอยเดิน แต่ไม่รู้ว่า จะมีตัวมันติดหรือเปล่านะครับผม ตามดูครับผม หมายแรกผมอยู่ตรงแถวแถวนี้นะครับผมหลังแรกเลย ไม่รู้เป็นยังไงนะครับผม ผมไม่ได้มัดไว้ด้วย กลับหายครับผม แสดงว่ามีตัวมันโดนนะครับ โอ้อยู่นี่ครับผม ว้าว เจอตัวใหญ่อีกแล้วโอ้ผมมัดนะครับแต่มันดิ้นมาถึงนี่เลยครับ นี่ครับผมนับมัดไว้ เรียกว่าไม่มัดนะครับผมเพราะว่ามันมี อันที่เชือกขาดผมก็ดักไว้เลยนะครับผม หมาตั้งแต่หลังแรกเลยครับผม นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ครับ ว้าว ดูตามดูหลังต่อไปครับผมว่าจะเป็นไงหมานแล้วครับอุ่นใจแล้วครับผม หลังต่อมา จะมีอะไรไม่เอ่ย หลังต่อมาก็มีครับผมในนาโอ้ในนา ในนาทำงานดีเลยครับผม นี่ครับ ดักไว้ ใสสวยอีกแล้วครับ ในนาข้าวครับผม เหยื่อที่ผมใช้ก็ ข้าวเปลือกผสมลำนะครับ แต่กับบางอันผมก็ใส่ ขี้ใต้ไปด้วยนะครับผม นี่ครับ เหยื่อขี้ใต้ด้วย ตัวสวยๆเลยครับผม ดูคอยดูหลังต่อมาเลยครับผมอันนี้ขอเก็บก่อน นี่ครับหลังต่อมาก็ติดติดกันตรงนี้ครับแต่ในป่ายาคาครับผม อันนี้ อันนี้ก็มีครับผมโอ้โหหมานสาม กับสามหลังติดเลยครับผมอันนี้คารูเลยครับผม นี่ครับผมเห็นรูมันเหมือนมีรอยครับผมก็เลยมา นี่ครับผม สวยเลยครับผม ตัวสวยๆเลยครับ ขอเก็บก่อนครับผม อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งครับผม เป็นกับอีแปะนะครับ โอ้มีรอยหนู มีรอยตีครับ แต่ไม่ติดครับผม ตรงสายทางตรงนี้มันจะเป็นทางออกของมันหรือเปล่าครับผมไปบักดักไว้แบบนี้ครับมันน่าจะเหยียบกลับจากด้านหลังนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ป่ายาคาครับมันติดกับ ป่าข้าวเขา รอยครับเผาไปแล้วรอบนึงครับแต่หนูมันก็ไม่หนีครับผม ผมมีอาหารมันนะครับ หลังต่อมานะครับ ป่าข้าวหลังสุดท้ายแล้วครับตรงนี้ จะมีไหมเอ่ย อันนี้ รอยกัดนะครับ รอยมันกัดข้าวครับแต่ไม่มีครับผม ไม่เป็นไรครับ อ๋อผมดักเสริมไว้เมื่อวานอีกหลังหนึ่งนะครับ เห็นมันกัด ข้าวเยอะๆ เอาอีกแล้วครับผม เห็นแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ครับผมเห็น รอยมันกัดข้าวตรงนี้ครับ ผมก็เลยดักไว้ตอนกลับนะครับ ถึงมาดัก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รอยมันดิ้นแหลกเลยครับตรงนี้ ขออภัย เจ้าของนาด้วยครับตรงนี้ โอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้ ห้าหลังสี่ตัวนะครับผม ในบริเวณนาทั้งหมดเลยครับผม โอ้นี่ตัวใหญ่เลยครับ ห้าหลังสี่ตัวครับผม โอเคครับขอเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวไปต่อกัน ด้านหลังตรงนู้นครับอีกไกลครับผม อ๋อผมลืมตรงป่ายาคาอีก หลังหนึ่งนะครับผม ไม่ได้ทำหมายไว้นะครับผม จำไม่ได้ รอยกลับดีดนะครับผมแต่ไม่ได้ตัวดีที่มันเป็นทางผ่านนะครับทั้งนั้นก็ จะลืมไปเลยนะครับผม โอเคครับ ไปดูฝั่งนู้นครับผมว่าจะเป็นไง ครับ ป่าฝั่งนี้ผมดักไว้ สองหลังหรือเปล่าครับเรามาดูกัน โอ้เห็นตัวแล้วครับมาถึง หงายท้องสีขาวมาเลย มาแล้วครับ ท้องขาวขาดไม่ได้ครับ ในคลิปวิดีโอของผมนี่จะมีตลอดนะครับหนูท้องขาว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกนะครับ ตรงนี้อีก หนึ่งหลังนะครับ อันนี้ ถ้ารอยมีหนูมากินนะกินเหยื่อนะครับผม นะครับ แต่น่าจะเป็นหนูท้องขาวนี่แหละผมกะว่า ครับขอเก็บก่อนครับผม นี่ครับ มาถึงอีกไม้หนึ่งครับผม คันนานี่ มีทั้งรอยเก่าแล้วรอยเก่าของ คนอื่นแล้วก็รอยของผมครับ เป็นยังไงเอ่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่เหยื่อหายหมดครับแสดงว่าเป็นหนู เล็กนะครับ นี่ครับ เป็นหนูเล็ก หนูหลิงนะครับผม โอเคครับขอเก็บก่อนครับผม โอ้เจอตัวแล้วครับหนูเล็กจริงๆด้วย ภาพไม่ดีเท่าไรครับ โอเคครับ ขอจัดการก่อนครับผม นะครับ ผมนึกว่าจะกลับผมหายครับตรงนี้ ที่แท้มดทำรัง ตรงนี้เป็นรังมดครับผม โอ้ โดนหนูนะครับแต่มดกินหมดเลยครับผม เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม โอ้ มาแถวนี้ไม่ทันมดครับผม มดจัดการหมดเลยครับผมโดนหนูทั้งสองหลังเลยครับ ครับ แต่ไม่ทันมดครับน่าจะโดนตั้งแต่หัววันนะครับผมตั้งแต่ ตอนหัวค่ำนะครับ ขอจัดการก่อนครับผม ท่านผู้ชมครับได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับไม้อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนแรกนะครับผมเพราะว่าคุณลุงแกมาคุยด้วยนะครับผมแกมาดักหนูเหมือนกันครับ น่าจะได้ไปสี่ห้าตัวเหมือนกันครับ ครับตัวใหญ่ size big อีกแล้วครับ โอเคครับไปต่อครับผม เหลืออีกหลายหลัง หมายต่อมาครับผม เก็บมาหลังหนึ่งครับไม่มี โอ้ หลังนี้โดนตัวครับผม นี่ครับ ยังไม่ตายครับ ยินเสียงไหมครับ ครับ ว้าว ตัวใหญ่อีกแล้วครับผม นะครับ ไม่รู้โดนตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนครับผม ไซส์ใหญ่ size big อีกแล้วครับผม ครับ ขนาดหนีบคอนะเมื่อกี้ ขนาดหนีบคอยังไม่ตายครับผม ครับไป ดูหลังต่อไปเลยครับผม อันนี้ รอยกลับดีดนะครับผม แต่ไม่อยู่ครับ ครับ ผมดักไว้ปากรูตรงนี้ครับผม ไม่มีรอยอะไรเลยครับรอยดีดเฉยๆครับผม โอเคครับหลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้เดินมาเจอเลยครับผม เอาอีกแล้วครับ ผมมัดไว้นะครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับผมดักไว้ตรงนี้ครับเป็นร่องน้ำครับ แต่เห็นรอยนะครับ ผมก็เลยดัก โดนจริงๆด้วยครับผมตัวใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ มันเป็นร่องน้ำครับโอ้รอยมัน รอยมันขุดเมื่อคืนนี้ก็มีครับผม ดูครับ ไม่รู้มันขุดก่อนที่จะมาโดนของผมหรือว่ามีเพื่อนมันอีกนะครับ เมื่อวานยังไม่มีนะครับตรงนี้ ไปดูหลังต่อไปเลยครับผม ฝั่งนี้น่าจะเหลืออีกหลังเดียวนะ เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับผมที่ผมดักไว้ เพราะว่า รอยคนเขาก็มาหาเยอะนะครับ นี่ไม่มีครับผม ขอเก็บก่อนครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม ผมดักไว้ตรงปากรูตรงนี้ครับ ไม่มีครับผม รูอีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ผมไม่ได้ไปดัก แต่ว่าอีก หลังสุดท้ายน่าจะ ดักฝั่งนู้นครับ รอยมันขุด แต่ผมคิดว่ามันเก่าแล้วผมก็เลยไปดักฝั่งนู้นไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่มีตัวครับผม ครับ ว่าผมดัก โอเคครับ หลังสุดท้ายไม่มีตัวครับผม เดี๋ยวไปรอดูสรุปทีเดียวเลยครับผมว่าเป็นไงได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ กับดักหนูหมดแล้วนะครับผม ผมเก็บ ตุ่มดักปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่านะครับ หลังแรกตรงนี้ เมื่อวานมีควายเดินมาตรงนี้ไม่รู้เหยียบหรือเปล่า นี่ครับ ควายมาเป็นฝูงครับเมื่อวาน แต่ผมก็ไม่กลับมาดูนะครับ ดักแล้วดักเลย มีตัวหรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ดักนานนะครับ ปลาไหลนี่ โอ้รอยโดนเหยียบครับผม ดีไม่แตกนะครับ เหยื่อ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามันหักเสียทรงไปเลย อืมก็ยังใช้ได้ครับผม ผมดักไว้ตรงไหนบ้างเอ่ยเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยครับผม หลังต่อมา ครับ จะมีตัวไหมเอ่ย มีแต่ขี้โคลนครับผม ดูมาสองหลังแล้วครับ เท่าที่ผมคิดนี่ผมว่าถ้าเป็นหอยเชอรี่น่าจะดีกว่านี้นะครับผม แต่ก็ลองดูกันครับ ไม้นี้ไม่มี ไม้นี้ไม่เข้าก็ลองไม้อื่นครับผม หลังต่อไปเดี๋ยวรอดูครับผม หลังต่อมา จะมีไหมเอ่ย มีแต่โคลนอีกแล้วครับ สงสัยจะไม่ work ครับ เขาบอกปลาไหลหน้านี้มัน อยู่แต่ในรูนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันไม่หิวหรือเปล่า <laughs> ที่ไม่ออกมาจากรูนะครับผม ไม้นี้น่าปักเบ็ดมากนะครับ มีปลาใหญ่น่าจะเยอะเพราะมันเป็นป่านะครับผม ตามดูหลังต่อไปครับผม หลังต่อมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ผมดักไว้อีกสองหลังนะครับถ้าจำไม่ผิด อีกหลังหนึ่งครับ ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม จะไม่เห็นหน้าปลาไหลสักตัวเลยได้ไงเนาะ ได้สักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วครับผมไม่ได้ดักนานครับ เหยื่อนี้อาจไม่เหมาะกับตรงนี้นะครับผม อาจจะไปเหมาะกับอีก น้องนึงอะไรแบบนี้ครับผม เราก็ไม่ทราบได้นะครับผม เดี๋ยวไปดู อีกไม้หนึ่งครับ ครับ มาถึงอีกไม้หนึ่งนะครับผม หลังแรกครับ ไม้นี้น่าจะมี สี่หลังนะครับผม เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมนี่หมายถึง ไม่มีครับ <laughs> หลังต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ย ที่ชอบเดินลุยป่ารกๆแบบนี้ เพราะมันดักง่ายดีครับ วัดระดับน้ำด้วยว่าเป็นยังไง นกนะครับ ครับอีกหลังหนึ่ง อันนี้เหยื่อยังลอยอยู่เลยครับ ไม่น่าจะมีครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีครับผม ไปอีกสองหลังครับผมติดตามครับ อีกหลังหนึ่งจะเป็นยังไงเอ่ย มีแต่โคลนครับผม เดี๋ยวค่อยไปล้างฝั่งนั้นน่าจะดีนะครับผม เพราะฝั่งนี้น้ำลึกนะครับ นะครับ สรุป ดักปลาไหลเที่ยวนี้ยังไม่ work นะครับผม กลับไปใช้สูตรหอยเชอรี่เหมือนเดิมน่าจะ work นะครับ มันแล้วแต่พื้นที่ครับผมอันนี้ผมสั่งเหยื่อมานะครับ เพื่อมาลองดูครับผม แต่ก็สั่งมาซะเยอะนะครับเผื่อฟลุก นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีเหมือนเดิม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูสรุปกันทั้งบนเลยครับผม ครับ สรุปผลงานรวมนะครับผมหมานสุดๆครับวันนี้ สำหรับหนูนะครับผม แต่อันนี้ไม่ได้สักตัวครับปลาไหล แต่หนูได้หลายตัวอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนะครับตัวเล็กตัวหนึ่ง เก้าตัวสิบตัวที่มดขึ้นครับผม อีกสองตัวผมทิ้งไปเพราะว่ามดมันขึ้นเยอะนะครับผม เจ็ดตัวใหญ่ครับผม ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้นด้วยนะครับผม ก็จะหาคลิปมาลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ป่าข้าวครับข้าวนาปรัง ทำเลที่ผมมานะครับผม ด่านเกวียนโคราชครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับผม หนูที่ผมได้ครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม ไปทำหนูครับ